ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่วัด ชลบุรีทุกคน จะพาไปชมข้างบนนะ บรรยากาศสวยมากทุกคน อากาศดี
ทำบุญเท่าไหร่
ทำบุญเสร็จก็ได้เลยถ่าย
ไปหลวงพ่อก่อนดีกว่า ฮะ ฮะ
กระโดด
ได้ครับผมได้ครับ
ต่อได้ครับสุ
ภิกษุ
สังฆสะ
สังฆสะ
โอโนทิยามะ
โนทิยามะ
สาธุโนปันเต
สาธุโนปันเต
ภิกษุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ อัมมะกัง
อัมมะกัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิจายะ
อิจายะ
สุขา
ภิกษุ
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เหล่านี้
เหล่านี้
แก่ สังฆทาน พร้อมทั้ง สิ่งของ ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอ
จับไปเลย มันเป็นอะไรคือลองกัน
<laughs>
ไม่กันไม่กัน
หลายครั้ง
เอาแล้วนะคะ
แต่ผู้หญิง
มีรสชาติเข้าไปแล้ว
คุณเข้าไป
เก่งเก่ง กดเทน้ำเทน้ำเลย
ดีแล้วดีแล้ว
ยะถาจังปฏิจังตุมังคิปาเมวะสมิตุสเพปเรตุสกปายันโทปนัสสุยสมิโสติระโสยถาสปิติเวจโกมาเตภวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะปิวานิตังวุตาปจายโนจัตตารโลธรรมวัฏันติอายุโนสุขัง รังเจริญพร
ของชาติ
เอวังตวังมุติโยจังเกรอปสิเตปเกอปสิเกตุตัง นัตตังสุมังคลังสุปัจตังสุวัติตังสุวโนสุโหตุติสัมปัมจักปทักขินังปทักขินังนกมังปฏิเสปทักขินาปทักขินาเยกตวาลปัจจเส
คนนี้ปีหัว
ปทักขินา
สาธุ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  เอาสมิตัง